รถผู้นำมันต้องลงมาแบบมาดผู้นำผู้นำหน่อยไม่ใช่เหมือนแบบคลิปที่แล้วโอ้โหสมานนี่ก็ขับรถไม่ไหวเลยนะครับวันนี้พี่สมานไม่มานะก็เลยต้องขับรถเองเพราะว่าได้รถประจำตำแหน่งคันใหม่มานะครับสีแดงแจ๊ดเลยนะครับเราก็ได้รู้ว่าเป็นยังไงครับอ่ะเข้ารายการเลยดีกว่าสวัสดีครับวันนี้ทุกท่านอยู่กับผมอาจารย์โตสโตโยต้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ผมได้รถประจำตำแหน่งคันใหม่ครับเป็นรถ Camry โฉมใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับคันนี้จะเป็นสี Red Mica Metallic นะครับรหัสสีจะเป็น สาม ที สาม นะครับจะไม่เหมือนกับพวกสีแดงรถ Revo กับ Fortuner พวกนั้นมันเป็น Emotional Red พวกนั้นมันแดงแบบจัดจ้านนะครับจัดจ้านไปหน่อยนะครับอันนี้จะแดงแบบหรูหราดูสุขุมนิดหนึ่งนะครับเอามาดูกันดีกว่าว่ารถของเราเนี่ยนะครับมันมีจุดดีจุดเด่นอะไรบ้างแล้วทำไม ผมถึงเลือกเป็น Camry ตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าคันนี้คือรุ่น Camry รุ่นสปอร์ตเป็นรุ่นเริ่มต้นของรถ Camry นะครับแล้วก็เป็นสีแดงนะครับสาเหตุที่เอ่อเลือกเป็น Camry Sport มันเป็นรถประจำตำแหน่งเนี่ยเพราะว่ามันเป็นรถที่ราคาไม่แพงนะครับเป็นเจ้าของง่ายราคาคันนี้เนี่ยหนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทเกือบทุกสีราคาเท่ากันหมดยกเว้นสีขาวมุกเนี่ยเพิ่ม หมื่น บาทนะครับเป็น Platinum White Pearl นะครับจริงๆเนี่ยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบรถสีขาวนะครับแต่ว่าคันนี้ไม่ใช่รถเรายืมมาถ่ายรถประจำตำแหน่งของชาวบ้านเขานะครับคันนี้เป็นสี Red Mica Metallic นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจุดเด่นของเจ้ารถ Camry คันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับแต่ว่าก่อนที่ไปถึงตรงนั้นนะครับเท้าความก่อน Camry เนี่ยมีมาจำหน่ายในเมืองไทยนะตั้งแต่ปียุค เก้าสิบ ละปลายยุค เก้าสิบ ผมจำไม่ได้ว่ามันประมาณ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด อะไรประมาณนี้คันนั้นจะเป็นรุ่นประกอบออสเตรเลียนะครับเอาเข้ามาขายคันนั้นเป็นเครื่อง สองพันสอง พัฒนาขึ้นไปอีกในช่วงปลายปีประมาณปี เก้าเก้า สองพัน จะเปลี่ยนเป็นรุ่นเขาเรียกว่ารุ่น เอส เอ็กซ์ วี รุ่นนั้นน่ะจะเป็นไฟไฟไม้บรรทัดไฟยาวๆนะถ้าเกิดใครสังเกตนะแล้วก็สีภายนอกจะเป็นสี two-tone มีสีทองตัดกับสีน้ำตาลสีฟ้าตัดกับสีเทาเข้มประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีรุ่น Minor Change ก็คือเป็นปีประมาณปี สองพันหนึ่ง เขาเรียกว่าไฟย้อย นะครับเป็น minor change จากโฉมนั้นถัดมาจะประมาณปีสักปี สองพันสามอ่าสองพันสาม จะขึ้นขึ้นชื่อใหม่ละขึ้นชื่อว่าเป็นรุ่น เอ ซี วี นะครับเป็นชื่อ เอ ซี วี สามสิบ รุ่นนั้นเขาจะเรียกว่ารุ่นหน้าปัดสามสีเป็นรุ่นเขาควายรุ่นแรกๆเนี่ยเป็นเครื่อง สองพันสอง นะครับ สองพันสอง ออโต้ขับหน้าพอมาเป็นเอ่อ เอ ซี วี ปุ๊บเป็นเครื่อง สองพันสี่ แล้วหน้าปัดสามสีนะครับแล้วก็มา minor change ประมาณช่วงปี สองพันหก เขาเรียกว่าไฟท้ายแดงตูดแดงนะครับเพราะเลนไฟท้ายด้านในเนี่ยมันจะเป็นสีออกทองแดงทองแดงนะครับถัดมาปุ๊บมาช่วงประมาณสักปี สองพันหก ขึ้น สองพันเจ็ด เปลี่ยนโฉมละเปลี่ยนเป็นโฉมรุ่นคันใหญ่ๆหน่อยนะครับเป็นรุ่นเขาเรียกว่ารุ่น สี่สิบ รุ่น สี่สิบ เนี่ยจะมีกดปุ่มสตาร์ทนะครับเป็นรุ่นแรกที่ใช้กดปุ่มสตาร์ทของ Camry นะครับแล้วก็พัฒนามาเป็นรุ่น Minor Change ก็จะเป็นปี ศูนย์ ศูนย์เก้า ศูนย์เก้า ก็จะเป็นมีรถไฮบริดขึ้นมาขายเป็นตัวแรกโฉมนั้นเลยไฟท้ายเป็นใสๆนะครับแล้วก็กระโดดข้ามมาข้ามยุคมานะครับจนถึงประมาณปี สองพันสิบสอง เราขายรถเอ่อ เอ ซี วี ห้าสิบ หรือว่า เอ เอช วี ห้าสิบ ถ้าเป็นรหัส เอ ซี วี คือเป็นเครื่องเบนซิน ถ้า เอ เอช วี เป็นเครื่องไฮบริดนะครับพอเป็น ห้าสิบ ปุ๊บเนี่ยก็จะขายยาวมาเลยขายยาวมาจนถึงปี สองพันสิบแปด นะครับตัว ห้าสิบ เนี่ยออกมาปี สิบสอง แล้วมา change ประมาณปี สิบห้า แล้วก็มา change อีกทีช่วงท้ายๆช่วงท้ายๆรุ่นสุดท้ายเลยจะเบาะเป็นสีน้ำตาลเขาเรียกว่าเบาะโฮกาเนะนะครับเป็นสีน้ำตาลเข้มแล้วก็รุ่นปี สองพันสิบแปด เป็นต้นมาก็จะเป็นโฉม ที เอ็น จี เอ ก็คือโฉมนี้เขาเรียกว่าโฉม ที เอ็น จี เอ นะครับซึ่งอันนี้เป็นการเปลี่ยนใหม่ All New ใหม่ทั้งหมดเลยเครื่องก็เป็น สองพันห้า นะครับเกียร์ออโต้ แปด สปีด ช่วงล่าง Double Wishbone โครงสร้างตัวถังเอ่อ ที เอ็น จี เอ นะครับช่วยให้ลู่ลมแล้วก็ลดแรงเสียดทานนั่งนุ่มสบายไปเราไปเจาะรถคันนี้กันดีกว่าเหลามามากแล้วคันนี้ต้องบอกก่อนว่ารถระดับหรู Camry เนี่ยออกแบบมาสำหรับรถผู้บริหารนะครับเพราะฉะนั้นด้านหน้าเนี่ยจะออกแบบเป็นแนวหรูหรานะครับ Camry โฉมนี้เนี่ยทั่วโลกเนี่ยมันจะมี สอง หน้าก็คือหน้านี้แล้วก็หน้าอเมริกาหน้าอเมริกานี่คือจะเป็นหน้าตัวสปอร์ตนะครับแต่ของเราเนี่ยเรา survey มาแล้วคนไทยชอบหน้านี้มากกว่าหน้าสปอร์ตนะครับก็เลยมาขายหน้านี้นะครับก็คือสัดส่วนของคนคนชอบเนี่ยก็ชอบหน้านี้มากกว่านะครับจะเห็นว่าจุดเด่นของรถเนี่ยโครงสร้าง ที เอ็น จี เอ เนี่ยโครงสร้างของ ที เอ็น จี เอ เนี่ยมันเน้นในเรื่องของจุดศูนย์ถ่วงต่ำนะครับพอเน้นจุดศูนย์ถ่วงต่ำปุ๊บมันทำให้ลมลอดใต้ท้องรถเนี่ยมันมีน้อยลงทำให้รถเนี่ยสร้างแรงกดแรง downforce เนี่ยได้ดีมากขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของกระจกบานหน้าบานจะกว้างกว่ารถปกติจะลดความกว้างของเสา A ตรงนี้ลดลงมาเพื่อขยายกระจกบังลมหน้าให้มองทัศนวิสัยได้ไกลขึ้นนะครับแต่ว่ายังคงความแข็งแรงเหมือนเดิมในส่วนเสา A กระจกมองข้างปกติเขาแปะตรงนี้นะครับแปะที่แปะที่หน้าต่างก็ย้ายตำแหน่งลงมาด้านล่างทำให้มีมุมมองด้านข้างเห็นได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ลมเวลามันวิ่งผ่านมาเนี่ยมันจะสร้างหลัก aerodynamic ได้นะครับแล้วก็พัดน้ำที่เกาะกระจกอ่ะให้ปลิวออกไปนะครับคันนี้มากับล้อและยาง Bridgestone Turanza ที ศูนย์ ศูนย์ ห้า เอ นะครับขนาดยางเนี่ยของเราก็จะเป็นตัวนี้เป็นขอบ สิบเจ็ดนะฮะสองหนึ่งห้า ห้าห้า ขอบ สิบเจ็ด นะครับเฉพาะรุ่นสปอร์ตเท่านั้นที่เป็นขอบ สิบเจ็ด แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นพรีเมียมขึ้นไปถึงไฮบริดเนี่ยเป็นขอบ สิบแปด สิบแปด จะใช้ยาง สอง สาม ห้า สี่ ห้า ขอบ สิบแปด ยาง type เดียวกันแบรนด์เดียวกัน Bridgestone Turanza ที ศูนย์ ศูนย์ ห้า เอ นะครับก็คือเป็นสุดยอดของตระกูลเงียบของเขาแล้วในรถบ้านในเมืองไทยนะครับไม่รวมยางนอกนะไม่เกี่ยวกับยางนอกนะครับด้านข้างแน่นอนกระจกมองข้างจะปรับพับเก็บออโต้แล้วก็สัมพันธ์กับรีโมทแล้วก็มีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นสปอร์ตจะเป็นรุ่นเดียวที่ไม่มี auto reverse link คือเวลาเข้าเกียร์ถอยแล้วมุมกระจกจะปรับเอียงลงมาดูที่พื้นนะครับมีในรุ่นพรีเมียมขึ้นไปจนถึงไฮบริดรุ่นท็อปนะครับ smart key จากปกติเนี่ยรถโฉมเนี้ยอ่ะต้องบอกก่อนว่าโฉมเนี้ยออกมาปี สองพันสิบแปด จนถึงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดือนตุลานะครับ smart key เนี่ยมันอาจจะมีแค่ สอง ข้างนะครับประตูคนขับกับด้านท้ายแต่ว่าพอมาได้ change ปุ๊บมันก็มีให้ประตูคู่หน้าเลยเดี๋ยวไปดูด้านนอกกันต่อนะครับความยาวของตัวรถเนี่ยทำให้รถเนี่ยมันดูภูมิฐานดูหรูหรานะครับเทียบเท่าได้กับ Lexus น่ะ อี เอส สามามร้อย นะครับแต่ความหรูเนี่ยอาจจะสู้รุ่นพี่ไม่ได้หรอกรุ่นพี่ก็หรูกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของวัสดุภายในอะไรต่างๆแต่ว่าในเรื่องของโครงสร้างความใหญ่ผมว่าพอๆกันนะครับดูจากสเปคแล้วแล้วก็ในส่วนของตัวด้านท้ายนี่ด้านท้ายก็จะเป็นสีตรงนี้เป็นสี Color Key เป็นสีเดียวกับตัวรถซึ่งให้ดูออกแนวสปอร์ตเซ็นเซอร์ด้านท้ายเนี่ยจะเป็นแบบฝังฝังไปกับกันชนแล้วนะครับมาดูด้านท้ายกันบ้างด้านท้ายเปิดออกมาเนี่ยโอ้โหกว้างขวางใส่ถุงกอล์ฟสบายๆได้สามใบนะครับแล้วก็ใส่ในเรื่องของกระเป๋าเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าได้สบายๆเลยนะครับด้านหลังนี่มีอะไรบ้างอุปกรณ์ต่างๆประจำรถมีให้ครบเลยยางอะไหล่อยู่ด้านใต้ยางอะไหล่ของล้อตัวใหม่เนี่ยมันจะเป็นล้อแบบ temporary คือเหมือนพวกล้อมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์อะนะครับเป็นล้อไว้ใช้ชั่วคราวล้อพวกนี้จะวิ่งได้ประมาณความเร็วไม่เกินแปดสิบอามาดูด้านข้างกันดีกว่าโครงสร้าง ที เอ็น จี เอ อย่างที่บอกว่าลดจุดศูนย์ถ่วงต่ำจุดเด่นของรถคันนี้อีกอย่างหนึ่งคือช่วงล่างจะเป็นแบบอิสระปีกนกคู่หรือว่า double wishbone นะครับทำให้นุ่มนวลนั่งสบายเกาะถนนทรงตัวดีนะครับเวลาที่เราเป็นผู้บริหารนั่งข้างหลังก็จะไม่โคลงเคลงนะครับนี่ครับก่อนดูภายในนะครับที่กระจกมองข้างจะมีไฟนะครับก็คือ Blind Spot Monitor อาร์ ซี ที เอ นะครับ Blind Spot Monitor ก็คือทำงานเวลาที่รถวิ่งเดินหน้าความเร็วเกินห้าสิบไฟดวงนี้จะติดค้างนะครับเพื่อเตือนเวลาที่มีวัตถุหรือมีรถวิ่งมาขนาบด้านข้างนะครับอันนี้ช่วยได้นะกลางคืนเนี่ยแจ๋วมากๆเลยผมอ่ะเคยละทีหนึ่งนะครับอันนี้ช่วยได้แล้วก็ถ้าเป็น อาร์ ซี ที เอ นะครับไฟดวงเดิมเนี่ยจะกระพริบนะครับเราเวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วมีเสียงเซ็นเซอร์ด้านท้ายเตือนด้วยว่ามีรถตัดด้านท้ายแต่ไม่ใช่เสียง back sensor นะเป็นเสียงอีกเสียงหนึ่งของเจ้าตัวนี้เสียงมันจะแปลกกว่าเขาเพื่อนนะครับแล้วก็กระจกก็จะมีรอยประนะครับเอาไว้มองมุมกว้างได้นะครับทัศนวิสัยเวลาที่เราขับขี่เนี่ยก็จะได้เห็นมุมกว้างได้มากขึ้นด้านข้างนะครับถัดมาเรามาไล่ดูว่ามีอะไรบ้างทางฝั่งนี้ทางฝั่งนี้อุปกรณ์ไฟฟ้ามีให้ครบนะครับกระจกมองข้างอย่างที่บอกก็คือสัมพันธ์กับรีโมทอ่าในส่วนที่หายไปนะต้องบอกก่อนว่าจะมี Memory Seat สองตำแหน่งนะครับซึ่ง Memory Seat เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของตัวพรีเมียมขึ้นไปนะพรีเมียมราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน หนึ่งห้าเก้าเก้า คันนี้ หนึ่งสี่เจ็ดห้า ต่างกัน หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน บาทครับเดี๋ยวผมไล่ให้ดูมีอะไรบ้างนะครับอย่างที่บอกไปนะอันนี้แล้วนะอย่างหนึ่งนะกระจก Auto Reverse Link นะ Memory Seat นี่อีกอย่างนะสองแล้วนะสิ่งที่หายไปอย่างล้อสิบแปดคันนี้ล้อสิบเจ็ดครับแต่คันนี้ล้อสิบแปดนะครับสามแล้วนะสี่หลังคา moonroof ครับนะครับอันนี้สี่แล้วนะที่หายไปอ่ะเรามาดูกันดีกว่าข้างในไปเจาะลึกข้างในกันอ่ะเราไล่จากภายในดีกว่าข้างบนข้างบนมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนี่ข้างบนนะครับข้างบนเหมือนกันนี่มีช่องเก็บแว่นตาเหมือนกันแผงบังแดดมีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับแล้วก็กระจกมองหลังตัดแสงมีกลางวันกลางคืนเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับแต่สิ่งที่ต่างกันอย่างที่ห้าคือเก้าอี้ตัวนี้ครับปกติเนี่ยถ้าเป็นรุ่นอื่นๆเนี่ยจะปรับแปดทิศทางแต่ว่าตัวนี้เราตัด option ออกนะครับเออเราเหลือแค่สี่ทิศทางก็คือมันจะไม่มีปรับสูงต่ำได้ไม่มีปรับพักน่องได้หายไปสี่ทิศทางนะครับอันนี้คืออย่างที่ห้าแล้วนะครับอย่างที่หกครับเก้าอี้ตัวนี้นะครับด้านข้างปกติถ้าเราจะปรับนะครับเราไม่ต้องเอื้อมมือปรับฝั่งนู้นครับเรามีสวิตช์กดตรงนี้ได้นะครับอย่างที่หกนะครับแต่ตัวนี้ไม่มีครับมีเฉพาะตัวพรีเมียมขึ้นไปครับอันนี้หกอย่างแล้วนะไฟหน้าเปิดปิดออโต้ปรับสูงต่ำออโต้มี Follow Me Home นะครับแล้วก็มีปัดน้ำฝนออโต้ด้วยที่เปิดฝากระโปรงท้ายกับที่เปิดฝาถังน้ำมันเป็นไฟฟ้านะครับใช้กดปุ่มมีปีกกันล้อลื่นอยู่ฝั่งนี้นะครับจอเรือนไมล์เนี่ยก็มองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับมีมาตรวัดเนี่ยถึง สอง ร้อยสี่สิบ นะครับแต่คันนี้เขาก็ล็อกไว้อยู่ที่ สองร้อย นะครับแล้วก็ถังน้ำมันถ้าเกิดเป็นรุ่นเบนซินเนี่ยความจุจะอยู่ที่ หกสิบ ลิตร แต่ถ้าเป็นไฮบริดอยู่ที่ ห้าสิบ ลิตรนะครับหน้าจอแสดงผล เอ็ม ไอ ดี ด้านหน้านี้กว้างถึง เจ็ด นิ้วนะครับมองเห็นได้อย่างชัดเจนมีบอกออปชันต่างๆ ครบครันเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์บอกแรงดันลมยางนะครับก็จะมีให้ สี่ ล้อตัดล้ออะไรออกไปแล้วนะครับอ่าในส่วนของตัวเครื่องเสียงหน้าจอ Infotainment ตรงนี้ขนาด แปด นิ้วทำอะไรได้บ้างแน่นอนครับมีกล้องมองหลังนะครับพร้อมเส้นพร้อมเส้นแล้วก็มี Light Guiding นะครับมีเส้นนำทางเวลาที่เราหมุนพวงมาลัยด้วยนะครับแบบนี้แล้วก็มีในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับ Apple CarPlay กับ Android Auto ให้ด้วยนะครับแล้วก็เสียบสายที่ช่อง ยู เอส บี ตรงนี้แล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะครับแล้วก็มีจุดชาร์จไฟนะครับเป็นรูกลมตรงนี้ด้วยนะครับขนาด สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับแล้วก็มี Wireless Charge ชาร์จไฟโทรศัพท์มือถือได้คันเกียร์นะครับแผงตกแต่งครอบคันเกียร์นี่ก่อนจะเป็นสีเหมือนกันเมทัลลิกนะเป็นสีเทาๆ แล้วก็มีตัดด้วยสีเมทัลลิกตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวเกียร์ออโต้ก็เป็นรางตรงนะครับมี sport mode เข้าง่ายไม่หลงเกียร์นะครับเมื่อกี้ต่างกัน หก อย่างเลยใช่ไหมอย่างที่ เจ็ด ที่หายไปคือ paddle shift ไม่มี paddle shift นะครับอย่างที่ แปด ที่หายไปคือไม่มี driving mode ไม่มี eco power ไม่มี normal นะครับอันนี้คือต่างกัน แปด อย่างละนะครับในส่วนของตัว auto brake hold มีให้ parking brake ไฟฟ้ามีให้ช่องเก็บของคอนโซลกลางกว้างขวางนะครับลิ้นชักเก็บของตรงนี้ก็มีไฟส่องสว่างด้วย ระบบความปลอดภัยคันนี้มีมาให้ครบเลยนะครับถุงลมนิรภัย เจ็ด ใบ เข็มขัดนิรภัยผ่อนหลังดึงกลับอัตโนมัติได้พวงมาลัยแป้นเบรกยุบตัวได้เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวโครงสร้างตัวถังนิรภัยที่เป็น จี โอ เอ รองรับแรงกระแทกจากด้านข้างรอบๆด้านนะครับแล้วก็ที่ประตูด้านข้างทั้ง สี่ บานเนี่ยมีคานเหล็กกันกระแทก Side Impact Beam ให้ด้วยนะครับคือปกป้องทุกอย่างเลยทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารปลอดภัยที่สุดในรถคันนี้นะครับมาเราไปเจาะด้านหลังกันดีกว่าด้านหลังนั่งสบายแค่ไหนไปดูกันครับไปนั่งสบายมากเลยนะครับคือรู้เลยว่าประตูบานกว้างใหญ่เปิดง่ายนะครับสบายแล้วก็เมื่อกี้ผมปรับเบาะด้านหน้าผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับผมปรับเบาะไว้อันนี้เหลืออีกคืบกว่าคืบกว่าเลยนะครับ legroom นะครับคืบกว่าเลยนะครับแล้วก็เพดานศีรษะก็เหลือประมาณเนี่ยเกือบเกือบคืบหนึ่งเบาะจะนั่งมีความรู้สึกมันจะจมจมไปนิดนึงแต่ผมว่ามันนั่งสบายนะเวลาที่เรานั่งนานๆเนี่ยมันจะค่อนข้างแบบผ่อนคลายนะครับเวลาที่เรานั่งเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมาแล้วงานประชุมโอ้โหเครียดเหนื่อยไม่รู้ประชุมอะไรนักหนานะครับเราก็มา relax ในรถนะครับมีคนขับรถนั่งขับกลับบ้านสบายๆนะครับแล้วก็มีช่องแอร์ด้านหลังให้ สอง ช่องด้วยก็สามารถเปิดปิดได้แล้วก็มีช่อง ยู เอส บี Type A นะครับ สองจุดหนึ่ง แอมป์ให้ สอง จุดนะครับเผื่อไว้ชาร์จมือถือเครื่องนึง iPad เครื่องนึงนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้ม่านบังแดดด้านข้างเพิ่มความเป็นส่วนตัวกันแดดกันความร้อนได้นะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นม่านไฟฟ้านะครับเดี๋ยวไปกดให้ดูนะครับโอเคอยากให้มาลองนั่งนะครับมาลองนั่งมาลองขับดูนะครับที่ของเรามีสนามทดสอบรถที่ Toyota Alive Driving Park นะครับหรือมาดูที่ Toyota ธนบุรีทั้ง สิบสาม โชว์รูมได้เลยไปเราไปดูขุมพลังกับน้ำมันดีกว่าว่าใช้ขุมพลังกับน้ำมันอะไรบ้างอ่ะสำหรับขุมพลังของรถ Camry ตัวใหม่นะครับเป็นขุมพลังเครื่องยนต์เทคโนโลยีเป็น Dynamic Force นะครับเป็นชนิดวาล์วแปรผันนะ Dual วี วี ที ไอ อี นะครับวาล์วแปรผันเนี่ยฝั่ง ไอ ดี ควบคุมด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ Dynamic Force มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการพาลมเข้าดันลมออกนะครับในส่วนของตัวระบบการออกแบบของการ นำพาแล้วก็ของเครื่องของอากาศในเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นขนาดเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดครับ เครื่องล้อหน้านะครับ คันนี้พละกำลังสูงสุดเนี่ย สองร้อยเก้า แรงม้านะครับ จะแพ้ไฮบริดอยู่ สอง ตัว ไฮบริด สองร้อยสิบเอ็ด นะครับ แต่ก็จูดจ๊าดทันใจตามประสาคนที่ชอบฟังเสียงเครื่องบึ้นๆนะนะครับสำหรับน้ำมันของรถคันนี้นะครับ เติมเบนซินได้ทุกเบอร์เลยนะครับ อี แปดห้า ก็เติมได้นะครับ แต่ว่าอะไรดีที่สุดนะครับ ก็ลองเลือกใช้กันดูนะครับ อี แปดห้า ก็เหมาะสำหรับเติมขับวิ่งยาวรวดเดียวเลย อี ยี่สิบ ก็เหมือนกันนะครับ ส่วนถ้าจอดมากกว่าใช้แนะนำให้เติมแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า อี สิบ นะครับ คุ้มที่สุดนะครับ หรือเบนซินนะครับอ่ะสรุปนะครับ สาเหตุที่เลือกรถคันนี้เป็นรถประจำตำแหน่งเพราะว่าราคาคุ้มค่าและผมไม่ต้องขับเองนะครับ ผมจะซีเรียสเฉพาะเวลาที่ผมนั่งที่เบาะหลังเท่านั้นเอง เพราะว่าผมชอบความสะดวกสบาย แล้วก็พอมีช่องแอร์หลังมี ยู เอส บี ผมก็อยู่ได้และแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ นั่งสบายๆนะครับม่านบังแดดหลังก็ใช้กดรถไฟฟ้าได้นะครับ มีความเป็นส่วนตัวนะครับ ก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องไปขยับไปใช้ตัวพรีเมียมนะครับ แต่สำหรับท่านใดที่ชอบความ luxury นะครับ คุณก็เลือกซื้อตัวพรีเมียมได้เพิ่มอีก หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ คุณก็จะได้หลังคา moonroof ได้ล้อ สิบแปด กระจกมองข้างมีระบบ Auto Reverse Link ปรับได้เมื่อเข้าเกียร์ถอยนะครับ กระจกมองข้างกับกระจกประตูคู่หน้าเนี่ยเป็นแบบลดการเกาะตัวของหยดน้ำนะครับ แล้วก็ภายในก็จะมี Memory Seat ให้ สอง ตำแหน่งนะครับ แล้วก็จะมีตัวปรับเบาะที่อยู่ด้านข้างเบาะหน้ามาให้ด้วย แล้วจะได้ไม่ต้องเอื้อมไปเปาะปรับนะครับ แล้วก็มี driving mode นะ มี eco power normal มาให้ด้วย แล้วก็การตกแต่งที่มันดูหรูหรามากกว่ากว่าเดิมนะครับ ก็ต้องจ่ายแพงขึ้นจ่ายมากขึ้น แล้วก็โดยเฉพาะหลังคา moonroof นะครับอ่ะสำหรับโปรโมชั่นท่านก็สามารถสอบถามได้ที่ปรึกษาการขาย โตโยต้าธนบุรี แล้วก็โตโยต้าทั่วประเทศนะครับสำหรับท่านที่มีคำถามในเรื่องของตัว Camry นะครับ สงสัยอะไรก็ตามนะครับ เขียนคอมเมนต์มาด้านล่างนะครับ เพื่อนๆจะได้อ่านจะได้รู้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อาจารย์โตสก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ตามคลิปจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์โตสแล้วก็ทีมงานที่อยู่เบื้องหลังของพวกเรานี้ด้วยนะครับ คลิปหน้านะครับทางอาจารย์โตสจะพาทุกท่านไปทำอะไรขับรถอะไรกินอะไรที่ไหนกับใครอีกนะครับ ก็โปรดติดตามชมนะครับ วันนี้ฝนมาแล้ว Stay safe รักษาสุขภาพ Enjoy การใช้รถ สวัสดีครับ
พรุ่งนี้ถ้าไม่มีเธอฉันคงไม่รู้